สวัสดีครับพบกับผมครับกริชพลเดชวิสัย ผมได้ฟังการ จะเรียกว่าปราศัยหรือเปล่าปราศัยของคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับ ผมตกใจเลยนะ เขาบอกว่าเขายอมไม่ได้ที่ รัฐบาลขายชาติขายแผ่นดิน ผมฟังแล้วผมตกใจเลย เฮ้ยรัฐบาลชุดนี้มันถึงขนาดนี้เลยเหรอวะ รัฐบาลชุดนี้มันขายชาติขายแผ่นดินเลยหรือวะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงนะ ผมจะไปร่วมด้วยนะ แล้วผมจะไปยืนแถวหน้าเลยนะ ผมไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดัง เหมือนกับคุณจตุพรพรหมพันธ์นะแต่ผมก็เคยขึ้นเวทีเดียวกับคุณจตุพรมาแล้วที่เวทีเสื้อแดงที่จังหวัดพิจิตร ตอนนั้นก็มีคนเข้ามาฟัง ประมาณ 20,000 กว่าคนนะ หลังจากเวทีพิจิตรเสร็จรุ่งขึ้นเราก็เคลื่อนขบวนที่จะไปที่สะพานมัฆวาน ตอนนั้นยังไม่มีการรัฐประหารนะ ผมปักหลักอยู่ที่พิษณุโลก ผม ทำม็อบอยู่ที่หัวรถไฟ ที่หน้าสถานีรถไฟพิษณุโลกเป็นม็อบเสื้อแดง ส่วนม็อบเสื้อเหลือง กลุ่มของป้าแนงน้อยก็อยู่ที่ หอนาฬิกา อันนั้นม็อบเสื้อเหลือง เสื้อเหลืองกับเสื้อแดงก็ไม่ไกลหรอกเดินแป๊บเดียวก็ถึงกันละแต่ต่างคนก็ต่าง ทำม็อบไม่มายุ่งเกี่ยวอะไรกันไม่มาข้ามเกี่ยวไม่มีการปะทะกัน ก็แสดงความคิดเห็นกันไปผมทำอยู่เป็นเดือนนะ แล้วผมก็มาขึ้นเวทีสวนชมน่าน คอนเซปต์ที่ว่าจุดเทียนเขียนสันติภาพ ผมทำคาราวานไฮโซปกป้องประชาธิปไตย ผมก็เอาพวกที่เป็นเสื้อแดงที่มันมีรถเบนซ์มีรถ BM มีรถแพงๆล่ะก็มาขับเคลื่อน รอบพิษณุโลกนี่แหละ มีรถผมเนี่ยมาสด้า2เนี่ย นำหน้าติดไฟข้างบน โอ้ก็ทำหลายอย่างนะในช่วงนั้น ทั้งการจัดเสวนา เชิญ อาจารย์พีทมาเชิญหลายต่อหลายคนมาจัดโอ้โหตอนนั้นก็แบบเอาจริงเอาจังมากเลยทีเดียว แล้วหลังจากนั้นก็โดนรัฐประหารผมก็โดนจับไปปรับทัศนคติ ก็มีทหารมาจับผมไปก็ไม่ได้จับหรอกครับมันตะเบะอย่างดีเลยแล้วก็ ขึ้นรถจี๊ปไปพอขึ้นไปปุ๊บเขาก็ขออนุญาตเอาถุงดำคลุมหัวผมแล้วก็พาผมไปสักพักหนึ่งแล้วก็ไปปล่อยที่บ้านก็ไปอยู่อย่างนั้นแหละคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่คนเดียว ที่บ้านหลังหนึ่ง แล้วก็มี ผู้พันอยู่กับผม แต่ก็อยู่กับผมทั้งวันนะแต่ตอนเย็นเขากลับไปนอนบ้านไปนอนกับเมีย แต่ผมก็ออกจากบ้านไม่ได้ แล้วก็มีทหาร อยู่รอบบ้านอาวุธครบมือ24ชั่วโมงเหมือนผมแม่งเป็นผู้ก่อการร้ายข้ามชาติอย่างนั้นแหละ แล้วตอนนี้มันสนุกไงแต่อยู่ตอนนั้นมันไม่รู้อ่ะมันไม่ได้เห็นมันไม่ได้สามารถจะติดต่อใครได้ไง ตอนนี้มันสนุก นั่นแหละ ที่คุยโม้ก็จะบอกว่าผมก็ไม่ใช่ขี้ไก่ ไม่ใช่อยู่ๆก็จะมาเป็นยูทูบเบอร์นะเคยเป็นเสื้อแดงมาก่อนเคยจัดรายการที่ช่องเอเชียอัปเดตช่องทีวี24สถานีประชาชนมาก่อน หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เป็นเสื้อแดงผมก็ไปทำงานการเมืองไปเป็นกรรมการบริหารพรรคภราดรภาพ ไปเป็นว่าที่รองหัวหน้าพรรคสุจริตชนนะ แต่ไม่ได้เป็น แล้วก็มาช่วยงานของพรรคภูมิใจไทยเป็นผู้ประสานงานที่จังหวัดพิษณุโลก ก็ทำมาเยอะนะ มันไม่ใช่เพิ่งมาทำ แล้วผม ฟังคุณจตุพรบอกว่า รัฐบาลนี้มันขายชาติขายแผ่นดินผมก็พยายามว่ามันเรื่องอะไรวะมันขายชาติตอนไหนวะ รัฐบาลแม่งไปคุยกับไอ้กันเหรอวะไปคุยกับจีนเหรอวะ ไปคุยอะไรวะยังไงวะมันขายชาติขายแผ่นดินยังไงวะอ๋อปรากฏว่าก็คือไอ้กรณี จะให้เช่าที่99ปีอะ และเช่าที่99ปีนี่นะมันไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้คิดนะทำมาตั้งแต่รัฐบาลลุงตู่แล้ว ไอ้99ปีเนี่ยและจุดประสงค์เขาก็คือต้องการให้ไอ้ชาวต่างชาติไอ้นายทุนทั้งหลายอ่ะ คือ ต้องการ ให้มันมาเยอะๆมันมาลงทุนบ้านเราเยอะๆเศรษฐกิจมันก็ได้ดี เขาคิดแบบนี้ แต่ก่อนมันให้เช่าไม่ถึง99ปี มัน 30-40 ปีตอนนี้มันก็ให้เช่า เพื่อจะจูงใจว่าไงจูงใจ แล้วปรากฏว่าตอนนี้เขาก็เงียบไปนะเขาก็ไม่ได้เอา ยัง ค้างอยู่นะเขายังไม่ได้เดินหน้านะ ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะเฮ้ยแล้วทำไมคุณจตุพรพรหมพันธ์เอามาพูดตอนนี้อ่ะ พูดเพื่ออะไรอ่ะครับ ตอนนี้บ้านเมืองมันสงบสุขอยู่นะ หุ้นก็ขึ้นนะ เศรษฐกิจก็เริ่มดีไอ้แจก10,000อ่ะจะดีมากดีน้อยก็ไม่รู้ล่ะแต่มันก็เริ่มดีขึ้นเพราะมันเอา10,000ไปจับจ่ายใช้สอยมันก็มีการหมุนเวียนหรือเปล่าวะ มันก็เริ่มดีขึ้น นะความเชื่อมั่นของรัฐบาลชุดนี้ก็เริ่มมากขึ้น นายกอิงก็ฉายแววผู้นำไม่เห็นมีทักษิณมาเกี่ยวข้องเลยตอนนี้ทักษิณไม่ได้ออกงานอะไรเลยคงจะไปเลี้ยงหลานจริงๆแล้วล่ะ แล้วมันยังไงทำไมต้องมามีม็อบ แต่ผมดูม็อบนะ คนถ่ายก็ดีนะเขาก็พยายามถ่ายให้ดูคนเยอะ เขามีเทคนิคในการถ่ายแต่ผมดูก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ไม่แล้วมาเปิดประเด็นนี้เข้ามามันทำให้ตรงตกใจอ่ะ แต่ มันยังไม่ได้ขายชาติเลยไง คุณจตุพรบอกว่าถ้าขายชาติขายแผ่นดินเมื่อไหร่เนี่ยผมไม่ยอมแต่ผมยอมตาย คุณจตุพรบอกแบบนั้นนะไม่ต้องจตุพรหรอกกูนี่ก็ยอมตายถ้ารัฐบาลชุดนี้แม่งขายชาติขายแผ่นดินน่ะ ผมอาจจะเดินไปหาต่อหน้านายกอิงเลยแล้วก็ไปด่าแม่งต่อหน้าเลย เอาจริง ผมก็ไม่ใช่ขี้ไก่เหมือนกันนะมีความบ้าเหมือนกันนะ แต่ผมดูแล้วมันยังไม่ใช่นี่หว่า แล้วมันเคยมีนึกออกมามันเคยมีคนเอารูปของ คุณจตุพรกับกำนันสุเทพที่นั่งโต๊ะเดียวกันเอาออกมาว่าเขารวมหัวกันนู่นนี่นู่นนี่ปรากฏว่าจริงมันไม่มีอะไรหรอกก็เพลินไปนั่งอยู่โต๊ะเดียวกันเขาไม่ได้วางแผนอะไรหรอกคุณจตุพรก็ออกมาแบบว่าไม่สบอารมณ์ บอกว่าโดนโจมตีอะไรเงี้ย ผมก็เข้าใจนะเพราะว่าอย่างกำนันสุเทพกับคุณจตุพร จะมา จับมือกันได้ไงแต่ปรากฏว่า คุณจตุพรบอกว่าจะไปร่วมกับคุณสนธิลิ้มทองกุลคุณสนธิไม่ยิ่งกว่ากำนันสุเทพหรือวะ จับมือกันได้ ดูแล้วก็งงๆแล้วมันจะปลุกติดไหมว่าม็อบเนี่ย แต่บอกไปแล้วที่คลิปที่แล้วมันปลุกไม่ติดหรอก ตอนนี้ก็ไม่มี ไอ้99 ปีรัฐบาลแม่งก็คงไม่เอาก็ปล่อยคาแม่งไปกูจะเอาทำไมวะก็ช่างแม่งมันต่างชาติไม่ลงทุนก็ช่างหัวแม่งมันเอาคิดวิธีอื่นดีกว่า เอาดีแล้วโทษกรรม112ก็ไม่เอาดีกว่าก็ไม่ต้องนิรโทษแม่งเลย รัฐบาลก็ไม่ได้เดือดร้อนต้นตีนต้นมืออะไรพวกมึงก็ติดคุกกันไปเนี่ยพวกเสื้อเหลืองเสื้อแดงพวกพันธมิตรพวกนปชมึงก็ติดคุกกันไป เพราะไม่กูทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวกูจะโดน แล้วมีเรื่องอะไรอีก มีเรื่องอะไรอีกที่จะมาเป็นประเด็นอ๋อคุณยิ่งลักษณ์กลับบ้านคุณยิ่งลักษณ์ก็ยังไม่ต้องกลับนายกยิ่งลักษณ์อยู่ไปก่อนอยู่ไปเรื่อยๆก่อนอยู่ไปให้สบายใจก่อนยังไม่ต้องรีบกลับบ้านหรอกเงินทองก็มีอยู่ก็ไม่ได้อดอยากปากแห้งอะไรไม่ได้ทำงานอะไรไม่ได้ไปขับแท็กซี่ ไม่ได้อะไรก็ยังมีเงินอยู่ก็อยู่แถวนั้นไปก่อนก็ถือว่าไปท่องเที่ยวรอบโลก เที่ยวแม่งสัก10 รอบโลกเพื่อจะไปหาประสบการณ์ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมา ตอน อายุ60กว่า ใช่ป่ะตอนนี้นายกยิ่งลักษณ์ก็จะ60แล้วมั้งก็อยู่ไปก่อนตอนนี้อย่าเพิ่งไม่ได้เดี๋ยวจะมีปัญหา เขาก็จะลากยาวไปอย่างนี้นะครับ แล้วในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะครับพรรคเพื่อไทยจะมีมาเป็นอันดับหนึ่งแต่เดี๋ยวเราต้องดู ฝีไม้ลายมือของหัวหน้าพรรคประชาชนก่อนในการอภิปรายเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะยื่นอภิปราย จะไม่ไว้วางใจหรือยังไงก็ว่ากันไป แล้วก็มันมีเรื่องไอ้ตากใบเนี่ยที่ว่าสส พรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนั้นเป็นแม่ทัพภาคอ่ะพลเอกอ่ะ แล้วก็ลาไปรักษาต่างประเทศ คือหนีไม่ให้โดนจับนะเพราะว่ามันจะหมดอายุความประมาณวันที่20กว่า20ตุลานี่แล้ว กรณีตากใบอ่ะ กรณีตากใบที่เกิดขึ้นในสมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็ ผ่านมา ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ประกาศ อะไรว่าที่นายกประกาศ เกี่ยวกับว่า คล้ายๆเคอร์ฟิวแต่ไม่ใช่ ตอนนั้นนะที่กรณีตากใบอ่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ผ่านมาก็เป็น มีการรัฐประหารแล้วก็พลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกคสช.แล้วพลเอกประยุทธ์ก็มาเป็นนายกในการเลือกตั้งอีกจนมาถึงบัดนี้ นั่นมันผ่านมาทุกยุคทุกสมัย ในการตากใบนั้นบิ๊กป้อมเป็นผบ.ทบ.บิ๊กป้อมนะ ใช่ป่ะ ใช่ เฮ้ยบิ๊กป้อมเป็นผบ.เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมป่ะบิ๊กป๊อปเป็นผบ.ทบ.บิ๊กตู่นี่เป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.ตอนนั้นนะ ก็รู้เรื่องดี ก็ผ่านลากยาว มาถึงปัจจุบันเนี่ย แล้ว ตอนนี้ก็มีปัญหา คุณภูมิธรรมเวชชัยต้องมารับผิดชอบ ในสภาผู้แทนราษฎร ใช่ป่ะ <laughs> นั่นแหละก็จะมีการอภิปรายเรื่องจริยธรรมของนายกอิงเนี่ยนะ เรื่องปล่อยให้สส หนีไปอยู่ต่างประเทศเขาไม่ได้หนีเขาลาป่วยเขาลาไปรักษาตัว ไปถึงวันที่30ตุลาคม เขาลาในสภาไป ก็ไม่คงไม่ใช่เรื่อง ไม่ได้เรื่องใหญ่โตโมโหลานเลยก็อภิปรายเอาไป แต่เราก็จะได้เห็นฝีไม้ลายมือของฝ่ายค้านเนี่ยของประธาน พรรคฝ่ายค้านของ ประธาน ไม่ใช่ประธานพรรคฝ่ายค้าน ผู้นำเขาเรียกอะไรวะเขาก็ได้รับโปรดเกล้ามาแล้ว ผู้นำฝ่ายค้านใช่ ก็จะเห็นฝีไม้ลายมือของ หัวหน้าพรรคณัฐพงศ์จะได้เห็นนะว่าในการอภิปรายนี่จะเป็นยังไงแต่แกก็พูดดีอยู่แล้วอ่ะแต่มันจะดูเด็ดเผ็ดมันหรือเปล่าเพราะแกเป็นคนสุภาพนะ แกพูดแบบว่าไม่ได้แบบโวยวายไม่ได้อะไรแต่มันก็สุภาพก็อาจจะพูดสไตล์ นายกชวนหลีกภัยก็ได้พูดสไตล์นายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ได้ไม่จำเป็นต้องแหกปากหรอก แต่เนื้อเรื่องที่พูดเนี่ยมันจะคมกริบขนาดไหนก็จะมาดูฝีไม้ลายมือของการนำหน้าที่ฝ่ายค้านเพราะฝ่ายค้านเราจะเห็นฝีไม้ลายมือในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีเนี่ยเราก็จะเห็นตอนนี้ก็ให้เวลาเขาก่อน อย่าเพิ่ง ในฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลก็จะมาตอบคำถามไม่ว่าจะเป็นนายกหรือรัฐมนตรีก็จะเห็นกึ๋นกันข่าวเนี่ยแหละว่าแม่งใครเจ๋งกว่ากันใครแม่งมีฝีมือกว่ากันใครแม่งมีความรู้กว่ากันใครแม่งสามารถ อธิบายได้ดีกว่ากัน นั่นแหละครับก็มาดูกันอีกทีตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไปฟันธง ตอนนี้ก็พรรคเพื่อไทยนายกอิงก็เรียกคะแนนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปก่อน เก็บแต้มไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวดูตอนอภิปรายนี่ก็จะรู้แล้วครับว่าจะเก็บแต้มต่อไปได้หรือเปล่านะครับผม สรุปแล้วก็ยังไม่มีครับก็ยังไม่มีใครขายชาติ ก็คงไม่มีใครขายชาติหรอกมั้ง หรือจะขายชาติก็คงไม่มีปัญญาขายหรอกมั้ง แล้วใครจะมาซื้อวะ ก็ไม่รู้นะ แต่ตอนนี้ภาพมัน ประเทศมันกำลังสงบอยู่ไง ถ้าไปทำม็อบถ้าปลุกไม่ติดก็ไม่เป็นไรก็เป็นเรื่องที่สนุกสนานขบขันไปแต่บางทีมันก็อาจจะปลุกติดก็ได้ ถ้ามันมีทุน สัก1,000-2,000 ล้านเนี่ยก็อาจจะปลุกติดก็ได้ มันไม่ยากหรอกในการระดมคนน่ะขอให้มีเงินเถอะ ใช่ป่ะ แล้วเดี๋ยวนี้มันก็รวมกันไปเลยไงมันไม่ต้องเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้ออะไรแล้วมันรวมกันได้หมดแล้ว มันสมานฉันท์กันไปหมดแล้วไม่มีแล้วเสื้ออะไรแต่บรรยากาศมันก็เหมือนเก่าๆมีใส่เสื้อเหลืองเอาธงชาติแบบเนี้ย ก็เหมือนเก่าๆก็ จริงๆมันต้องเอาใหม่เลยว่าใส่ชุดดำใส่ชุดขาวใส่ชุด เขียวอะไรทำนองนี้เอาให้แม่งใหม่เลยเป็นม็อบใหม่ไง ไม่เอาสลัดของเก่าทิ้งอ่ะเวลาคิดธีมมา นกหวีดไม่ต้องเอาทิ้งไปเอาเป็นเป่าขลุ่ยไหม หรือเอาเป็นอะไรดี เป่าขลุ่ยดีกว่าไหม อ่ะใช่ป่ะเอาไอ้ให้มันใหม่ๆอ่ะไอ้ธงชาติไม่เอาละเลิกฮะธงชาติเพราะเดี๋ยวนี้พวกขายตรงพวกทำธุรกิจขายตรงก็จะชอบไปธงชาติโบกธงชาติกันเวลาไปประชุมกันก็โบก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 กัน มันก็ให้ทางขายตรงเขาทำกันเนี่ย ที่โบกธงชาติเพราะว่ามันมีทั่วประเทศทั่วโลกอ่ะ เวลาเขาไปประชุมประเทศนู้นประเทศนี้เขาธงชาติไทยไปด้วยเขาก็ไปโบกโบกโบกอ่ะก็ให้เขาไปแล้วกันอย่าม็อบไม่ต้องทำหรอกคิดธีมใหม่ๆหาครีเอทีฟดีๆคิดใหม่ๆว่าจะไงดีเวลาพูดจามันยังไงดีการเนื้อแต่งเนื้อแต่งตัวมันยังไงดีใช่ป่ะเหมือนทำแบบที่คุณเนวินชิดชอบเขาทำมาใส่เสื้อข้างหลังเป็นว่าเขียนว่าคอคนนะแล้วก็นอหนูแล้วก็บุรีรัมย์มันต้องเป็นธีมแบบนี้ดิวะมันได้ดูแบบแปลกใหม่อ่ะไม่ใช่ไปเป่านกหวีดไปมีธงมีอะไรมันก็แบบเก่าๆอ่ะ มันไม่สนุกอ่ะแล้วก็หาคนรุ่นใหม่มาเยอะๆเลยนะยาวแก่ๆ60 up 70 up ไม่เอาหรอกมันไม่มีพลังแล้วต้องผสมผสานกันไปเอา20 up 30 up มาร่วมกันหน่อยให้มันเยอะๆหน่อยดึงกันมาหน่อย มันจะได้ดูคึ้งคั้งคึ้งคั้งสนุกสนานกันหน่อยนะ นั่นแหละครับตกลงก็ สรุปว่าก็ยังไม่มีอะไรครับที่คุณจตุพรพรหมพันธ์บอกก็คือ เรียกว่า ปรามไว้ก่อน อย่าขายชาตินะเว้ย ถ้าขายชาติกูไม่ยอมนะเว้ยปรามไว้ก่อน ก็เท่านั้นเองครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับจะผิดถูกก็ไม่รู้ล่ะจะไปแบกใครก็ไม่รู้ล่ะมันก็ไม่เป็นไรหรอกมันก็เรื่องของผมนะมันเป็นสิทธิ์ของผมผมจะรักใครชอบใคร สื่อมวลชนแม่งไม่มีเป็นกลางหรอกไม่มีสักตัวจะบอกให้แต่เพียงแต่ขอให้เสนอข้อเท็จจริงเท่านั้น อย่าไปใส่สีตีไข่กันให้มากเสนอข้อเท็จจริงเท่านั้นนะครับผม ตอนนี้ผมทำกองทุนอิสรพลนะครับ ทำมานานแล้วนะเป็นสิบสิบปีนะไม่ใช่เพิ่งมาทำแบบไอ้พวกเน็ตไอดอลทั้งหลายที่ขายของแล้วก็มาไปแจกของนู่นของนี่ มาทำอยู่แต่ก็มันไม่มีถ่ายรูปหาแล้วหรอกไม่มีเวลา ใช่ไหมแล้วก็ทำน้อยๆไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะมากมาย ก็ทำมาตอนนี้ก็ระดมทุนนะครับผมก็สร้างพระ มาหลายรุ่นนะครับ มีพระนางพญาสยามมี องค์พญาครุฑ มีองค์พระพิฆเนศนะครับผมและนี่ก็เป็น องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ทำมาให้บูชา290 บาทนะครับก็ช่วยบูชากันไปหน่อย นะเพื่อจะเข้ากองทุนอิสรพลพูดจนปากจะฉีกแล้ว ก็ไม่มีใครบูชามีน้อยมากครับคลิปหนึ่งมีคนดู 30,000 50,000 บางคลิปเป็นแสน ก็บูชาองค์หนึ่ง <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ได้น้อยก็ช่วยคนน้อยช่วยหมาน้อยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมเข้ามาแล้วก็ช่วยกดติดตามให้ผมด้วย ปีนี้น่าจะ 300,000 ผู้ติดตามจะฉลองจัดงานใหญ่เลยพร้อมทั้งเปิดตัว Pocket Book ด้วยแล้วผมก็ดูโฆษณาท้ายคลิปแล้วก็มาซื้อของด้วยอันนี้ก็ขายไม่ค่อยได้ ก็พูดจนปากจะฉีกเหมือนกันมันสวยมากเลยนะ มันสวยผมเห็นใจคนทำอ่ะเขาประดิษฐ์ประดอยทำแต่แม่งไม่มีคนซื้อ ใช้เวลา3 ชั่วโมงนะกว่าจะได้ ดูดิ ข้างล่างยังทำนะ เป็นงานศิลปะเป็นงาน handmade แล้วแม่งเป็นงาน freehand ด้วยขายใบละ290 บาทเท่านั้นเอง นะครับช่วยซื้อกันด้วยนะครับอันนี้ก็เข้าช่องกริชโพสต์ชาแนลแล้วก็เงินไปให้กับคนทำด้วย แล้วก็ไปสู้คดีสวสมชายแสวงการด้วย นะ ครับผม สุดท้ายก็อยากจะบอกพวกเราทุกคนว่า มันมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เสมอ แต่พอดีเราเดินไปแล้วเดินไปอีกเดินไปแล้วเดินไปอีกเดินไปแล้วเดินไปอีก แม่งก็ไม่เจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์สักที ทำไงครับก็เดินกลับมาเลยกลับมา หน้าอุโมงค์มันก็ต้องมีแสงสว่างแน่เพราะที่เราเดินเข้ามา ใช่ไหม มันไม่ได้มีอะไรยากเย็นเข็ญใจหรอกครับ ไปไม่ถูกทางก็ย้อนกลับมาหาทางใหม่ไปก็เท่านั้นเองครับวันหนึ่ง มันจะต้องเป็นวันของเราจำไว้ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่ นะครับ วันนี้ขอบคุณครับขอท่านมีความสุขและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อปิดชีวิตกลับเดิน